ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะเราติดตามสถานการณ์ราคาทองคำกันเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะไปคุยกับทางด้านของคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures นะคะตอนนี้เราอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะถ้าหากว่ามองถึงปัจจัยในวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ราคาทองคำยังไม่ขยับนะคะ เหนือ 1,600 เหรียญสักทีนะคะ มองแล้วปัจจัยต่างๆที่มีผลมากที่สุด แล้วก็รอคอยมากที่สุด แล้วก็จะมีโอกาสในการผลักดันราคาทองคำเนี่ย เราจะต้องมองปัจจัยไหนเป็นสำคัญคะ
ค่ะอย่างตอนนี้เองนะคะถึงแม้ว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีข่าวของทางคาบสมุทรเกาหลีนะคะแต่ว่า
ค่ะ
โดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้มีสถานการณ์อะไรร้ายแรงนะคะทำให้อย่างวันนี้เองพอตลาดสหรัฐเปิดขึ้นมาแล้วราคาทองคำก็ยังอยู่ในกรอบแคบๆอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่ตลาดในการซื้อขายทองคำหลายๆที่เปิดทำการรวมพร้อมกันทั้งหมดนะคะแต่โดยรวมเนี่ยเรามองว่าข่าวของทางฝั่งเกาหลีเองแทบจะไม่ได้มีนัยยะกับราคาทองคำในรอบนี้เลยนะคะโดยรวมเนี่ยค่ะในสัปดาห์นี้เองข่าวก็ยังมีไม่มีตัวใหญ่อะไรมากนักนะคะก็คือว่าอย่างแม้จะมีการประชุมของธนาคารกลางประเทศต่างๆนะคะแต่ว่าก็น่าจะไม่ส่งผลมากนักอย่างสัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางประเทศไทยก็คือกนง.เองนะคะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีธนาคารกลางญี่ปุ่นธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษนะคะแต่ว่าข่าวที่เราให้น้ำหนักในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นข่าวของทางฝั่งสหรัฐ
อืม
ซึ่งก็จะมีการประกาศตัวเลขไล่มาตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์นะคะซึ่งตัวเลขหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขของตลาดแรงงานทั้งสิ้นนะคะโดยรวมตัวที่เป็นไฮไลท์สำคัญในสัปดาห์นี้ก็จะอยู่ในวันศุกร์ก็คือตัวเลขตลาดตัวเลขการว่างงานของสหรัฐเองนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะยังคงอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
7.7% นะคะแต่อาจจะต้องดูออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าการประกาศตัวเลขของแรงงานของทางสหรัฐจะออกมาในทิศทางไหนถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีมีโอกาสที่จะผลักทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้แต่ถ้าตัวเลขประกาศออกมาแล้วดีนะคะตัวราคาทองคำก็มีโอกาสในการย่อตัวลงแต่โดยรวมเนี่ยค่ะในสัปดาห์นี้เรามองว่ายังอยู่ในกรอบอยู่โดยที่อย่างวันจันทร์วันนี้เองกรอบค่อนข้างแคบนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,595 จนถึง 1,605 เหรียญส่วนทั้งสัปดาห์จะอยู่ที่ 1,575 จนถึง 1,620 เหรียญค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าให้คุณมนต์แนะนำนะคะเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้เนี่ยจะแนะนำในอะไรดีคะเพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆจริงๆเนี่ยค่ะ
ค่ะโดยการลงทุนในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่า
อืมค่ะ
การเหวี่ยงตัวของราคาทองคำก็ค่อนข้างน้อยทีเดียว สิ่งที่มีเข้ามาส่งผลอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทจะเห็นได้ว่า
อืม
ค่าเงินบาทเองก็ยังเป็นในลักษณะของการอ่อนค่าขึ้นตั้งแต่เพิ่งเริ่มอ่อนค่าขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าโอกาสในการทำกำไรเนี่ยก็วันหนึ่งก็จะมีอยู่โดยเฉลี่ยที่เราจะเห็นอยู่ก็อยู่สักประมาณ10 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ซึ่งถือว่าไม่มากนะคะก็ตกประมาณสัก100 บาทต่อบาททองคำก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งในช่วงนี้
ค่ะ
กลยุทธ์เนี่ยค่ะเราก็ยังแนะนำว่าคือถ้าลงทุนภายในวันอาจจะไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าลงทุนในกรอบระยะสั้นก็ยังแนะนำให้ซื้อขายตามกรอบอย่างกรอบช่วงนี้นี่จะอยู่ที่ 1,575 จนถึง 1,620 ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ 21,900 จนถึง 22,400 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะในการมองลักษณะของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะนอกเหนือจากเงินบาทแล้วยังมองไปในทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นถือครองดอลลาร์มากยิ่งขึ้นมันทำให้ยิ่งแข็งค่าตรงนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลส่งต่อราคาทองคำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะส่งผลพอสมควรนะคะเพราะว่าจะเห็นได้จากตอนนี้เองเนี่ยยิ่งค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะเลยทำให้อาจจะมองไปในรูปแบบของการมีการโยกย้ายการลงทุนบางส่วนเหมือนกันจากตัวทองคำเองเข้าไปลงในตัวค่าเงินดอลลาร์นะคะซึ่งปกติแล้วตัวราคาทองคำกับค่าเงินดอลลาร์เองก็จะค่อนข้างสวนทางกันพอสมควรทีเดียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลด้วยนอกเหนือจากนี้นะคะอย่างตัวกองทุน SPDR เองซึ่งเป็นกองทุนทองคำก็มีปริมาณการขายอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะถึงแม้ว่าในช่วงเดือนที่แล้วจะมีการซื้อกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่ว่าดูโดยรวมแล้วทั้งไตรมาสนะคะ
อืม ค่ะ
ขายออกทั้งหมดประมาณ130 ตันซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่มากพอสมควรแล้วถ้าเรามาดูราคาทองคำในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะปรับลดลงมาเกือบ
อืม ค่ะ
5% ได้ที่เป็นราคาทองคำต่างประเทศแต่ว่าถ้าบ้านเราเนี่ยลงมาประมาณ 9% ได้ส่วนที่เป็นส่วนต่างที่ทำให้ราคาในบ้านเราปรับลดลงมาค่อนข้างมากก็เป็นในเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาด้วยเหมือนกันเลยกดดันทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลดลงดังนั้นไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะถือว่าเป็นไตรมาสที่มีอัตราการลดของราคาทองคำมากที่สุดในรอบ 12 ปีที่ผ่านมาทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับเทรนด์ทองคำในปีนี้เนี่ยเรายังจะได้เห็นโอกาสที่จะขึ้นไปทำ high เดิมได้ไหมคะคุณมนคะแล้วก็ในส่วนของการที่จะลงทุนกลางยาวเนี่ยกรอบที่จะเข้าไปรับด้านล่างนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะอย่างถ้าไฮเดิมที่เคยทำไว้ที่ 1,920 เรามองว่าปีนี้ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะคะเพราะว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยหนุนนะคะจากธนาคารกลางต่างประเทศเองที่มีลักษณะของการเข้าซื้อตลอดไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางรัสเซียเองที่ซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ4
อืมค่ะ
เดือนติดต่อกันหรือว่าธนาคารกลางประเทศอื่นๆเองแต่ว่าเรามองว่าปริมาณก็ยังไม่มากนักนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มมีลักษณะของการย้ายการลงทุนไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นอย่างอาทิเช่น
อืม
อย่างที่เมื่อกี้ทางคุณแพนถามก็คืออย่างในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น ก็อาจจะมีการโยกไปบ้างนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เองเนี่ยเรามองว่าจุดที่ราคาทองคำมีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบนะคะอย่างตอนนี้เองเนี่ยกรอบช่วงนี้คือก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง 1,530 จนถึง 1,620 ซึ่งถ้าสามารถผ่านแนว 1,620 แนวต่อไปที่เราดูก็คือ 1,700 แล้วก็ 1,750 ค่ะ
ค่ะได้
ก็น่าจะเป็นจุดที่สูงสุดของปีนี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณมิวคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็อาจจะ
ค่ะ อืม
ต้องทำใจสักนิดนึงนะสำหรับนักลงทุนที่ชื่นชอบทองคำนะคะเพราะว่าการเคลื่อนไหวในช่วงระยะนี้นี่อาจจะเห็นการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆส่วนใหญ่ก็น่าจะไปที่ทางฝั่งของตลาดหุ้น
อืม ค่ะ อืม
ไปทางฝั่งของบอนด์ซะมากกว่านะคะ
ใช่ค่ะซึ่งถ้าหากว่ามองในช่วงนี้นะคะภาวะตลาดทองคำนั้นอาจจะมีมุมมองที่อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวแบบไม่ค่อยมีความหวือหวามากเท่าไหร่นักนะคะก็อาจจะต้องโยกย้ายการลงทุนไปในรูปแบบอื่นค่ะส่วนใครสนใจจะมีธุรกิจเป็นของตนเองนะคะด้วยรูปแบบของแฟรนไชส์นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ความพร้อมทำให้เราเกิดสติ ใจจะพร้อม เมื่อคุณได้วางแผนทางด้านการเงินอย่างรอบด้าน กรุงเทพประกันชีวิต
วิกฤตเศรษฐกิจทั้งสหรัฐและยุโรปนั้นส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยนะครับจากเดิมที่ประเทศไทยนั้นพึ่งพาการส่งออกมากถึง 70% ครับแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลนั้นหันมาสนับสนุนการบริโภคในประเทศเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ถือว่าปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสของธุรกิจรายย่อยก็ว่าได้ครับ สำหรับคนที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจบางคนเลือกคิดค้นหาสูตรของตัวเองนะครับแต่ก็คงต้องลองผิดลองถูกกันอยู่นานกว่าจะประสบความสำเร็จทำให้ผู้ประกอบการส่วนนี้มีการล้มหายตายจาก